กว่า 2 ปีที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ผู้คนทุกกลุ่มทุกอาชีพล้วนได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันออกไป ธนาคารอาคารสงเคราะห์ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าเคียงคู่คนไทยสู้โควิดมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเร่งออกมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกค้าธนาคารที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากวิกฤตโควิด -19 เช่น พักชำระเงินต้น จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน หรือพักชำระดอกเบี้ย และมาตรการอื่นๆตามโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติ ปี 2564 นอกจากนี้ ธอส.ยังให้ความสำคัญกับนโยบายการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือ CSR ของธนาคาร โดยการเข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งการบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล เพื่อจัดสร้างหอผู้ป่วยและซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงมอบเงินผ่านหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศ พร้อมทั้งแจกจ่ายถุงยังชีพ อาหาร และน้ำดื่มธอส.ให้แก่ประชาชนในหลากหลายกลุ่มอีกด้วยค่ะ รวมถึงการส่งมอบหน้ากากอนามัยให้กับหน่วยงานต่างๆ โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อให้ทุกคนได้ป้องกัน และดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 ธอส.พร้อมเคียงคู่สังคมไทยในทุกวิกฤต ไม่ใช่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์